ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการ อัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงสิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่สำหรับวันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแพ็คนักเตะต่างๆนะครับทุกคนแล้วก็อีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับก็มีข้อมูลข่าวสารยังไงกันบ้างเรามาในการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาดูทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงการยืนยันนะครับทุกคนสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับก็เรามาไล่เรียงกันที่ทางฝั่งของแพ็คนักเตะกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับแพ็คนักเตะนะครับทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงไปหนึ่งแพ็คด้วยกันนะครับทุกคนเลยก็มีเพิ่มเข้ามาใหม่หนึ่งแพ็คเช่นกันนะครับ สำหรับแพ็คที่จะหมดอายุไปก็คือเป็นแพ็คของ Epic อันนี้เลยทุกคนเป็น Epic ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคนหรือว่าแนวรุกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซึ่ง กำลังจะหมดอายุแล้วนะครับสำหรับวันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับทุกคนก็ใครที่ยังไม่ได้เปิดนะครับก็สามารถรีบไปเปิดกันได้เลยนะครับเพราะว่าวันจันทร์เก้าโมงเช้าก็หมดอายุแล้วนะครับ และแพ็คใหม่ก็คือแพ็คนี้ทุกคนเป็นแพ็คของ Epic Italian League Guardian คนหรือว่าแนวรับของกันโชเซเรียอิตาลีนะครับก็ จะถูกเพิ่มเข้ามาแทนที่ของแพ็คเมื่อกี้นะครับก็คือมีตำนานทั้งหมดสามคนเลยด้วยกันนะครับแล้วก็มีนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมอีกแปดคนตามนี้เลยนะครับก็อยากได้ใครกันบ้างเล็งใครไว้บ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับสำหรับนักเตะแพ็คใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้ครับคนมีเพิ่มเข้ามาใหม่หนึ่งแพ็คเท่านั้นนะครับสำหรับแพ็คนักเตะนะครับทุกคนเลยก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับสำหรับ อีเวนท์ที่หมดอายุไปแล้วก็อีเวนท์ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับก็มีการแจกฟรีพวกไอเทมต่างๆนะครับแล้วก็มีการแจกทองฟรีกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ